ดาให้กับทางโรงเรียนเรานะครับอย่างน้อยก็จะค่อยๆมีโอกาสขึ้นนะครับพออันใปแคนกีฬาบองหนได้ม,มาจากที่หลวงนะ่ามีคน <c oughs> นะครับก็เป็นการฝึกทักษะให้กับเด็กๆและลูกหลานของเราด้วยนะครับผมคณะครูคณะคณะกรรมการทางศึก,กษาท่านพื้นฐานก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ทะา สุทีพ <forcé Deus> ิะยาวันนิจอนสุขคี่อัศลวุฒิฐานธงชัยก

Hãy subscribe <laughs> cho kênh Ghiền Mì Gõ Để <Đẹp> không bỏ lỡ những video hấp dẫn เอามาครับเอามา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 ครับเอามาครับเอามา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 เอา